แกคือหมอที่รักษาโรคซึมเศร้าในใจพี่นะแกรู้ปะ
มีหลายคนนะมีหลายคนที่แบบว่าหนูออกจากซึมเศร้า
เล่าหน่อยเล่าหน่อยอ่ะ
เขาป่วยเป็น เขาเรียกอะไรโรคแพนิคป่ะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเขาฟังคลิปเรา
เออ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  ให้เด็กกังวลอ่ะ
ซึมเศร้าอะไรพวกนี้แหละแล้วเขาฟังคลิปเราแล้วเราช่วยชีวิตเขาเขาพูดว่า
เออ
คุณช่วยชีวิตฉันไว้นะคุณรู้ตัวไหมผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมแบ่งปันให้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดหรือว่าคุณจะต้องมาเชื่อในสิ่งที่ผมพูดผมไม่ได้บอกอะไรแบบนั้นผมแค่แบ่งปันสิ่งนั้นออกไปแล้วถ้าคุณเห็นได้ถึงความสำคัญ
อืม
หัวใจของคุณสัมผัสได้คุณก็เอาสิ่งนั้นไปใช้
อืม
อะไรแบบเนี้ยเราชอบตัดสินตัวเอง
อ่าเออ
เราชอบตัดสินตัวเองมันคือตรรกะในตัวเรานี่แหละ
เออ อืม
การจะเดินไปข้างหน้าอยู่กับที่ถอยหลังหรืออะไรก็แล้วแต่มันคือตรรกะของเรานี่แหละเปิดใจให้กว้างๆและยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากโลกภายในของตัวเองซะ
อืม
วันนี้มีความกังวลวันนี้มีความทุกข์มีความเคลียร์มันเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนยอมรับก่อนยอมรับว่าสิ่งที่ฉันกังวลสิ่งที่ฉันกลัวเนี่ยยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นเมื่อคุณยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้คุณก็จะเบาคุณก็จะเติบโต
คือจุดเปลี่ยนที่พี่อยากทำรายการนี้ขึ้นมาออสมันคือเรื่องของการที่พี่ไปเห็นที่แกทำ YouTube
อืม
ในช่องที่ชื่อว่า Creative Hub
อือฮึ
ซึ่งพี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันดีมากมันมีประโยชน์มากแต่ทีเนี้ยพี่แค่สงสัยว่าทำไมจุดเปลี่ยนอะไรที่แกเป็นคนเริ่มต้นที่จะทำสิ่งที่เรียกว่า Creative Hub แล้วก็ออกมาสอนคนให้คำแนะนำคนคือพี่เกริ่นก่อนหลายคนในช่องอาจจะยังไม่รู้ว่าออสก็เป็นทีมงานตัดต่อคนหนึ่งซึ่งปัจจุบันก็ยังทำงานตัดต่ออยู่
ใช่ยังทำอยู่
ยังทำงานตัดต่ออยู่แล้วก็เหมือนหา สิ่งที่มันเป็นตัวเองในการที่จะอยากแบ่งปันคนอื่นแล้วก็เปิดช่องที่ชื่อว่า
อือฮึ
Creative Hub ขึ้นมาคือโดยนิสัยของแกในส่วนตัวพี่ขอเกริ่นก่อนแล้วกันนะ
อืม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 
แกเป็นคนที่ชอบเป็นหนอนหนังสือมากๆชอบอ่านหนังสือมากๆเป็นคนที่แบบคนอื่นมีของสะสมอะไรออสมีหนังสือเป็นของสะสมอะ
อือฮึ อือฮึ
ทีนี้พี่อยากจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นที่มาทำ Creative Hub กล้าที่จะออกมา
อืมอืมอืม
แนะนำคนหรือว่าเอาสิ่งที่ตัวเองได้ศึกษาเรียนรู้มาทำแล้วก็พี่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีถามว่าคนอื่นพี่ก็เชื่อว่าคนอื่นก็วัดผลแล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่า
อือฮึอือฮึ อือฮึ
มันออกมาทั้งยอดวิวยอดอะไรทั้งคอมเมนต์ที่พี่ไปอ่านดูคือมันมหาศาลมากจุดเริ่มต้นมันมายังไงออส
อือฮึอือฮึ อือฮึ มันมาจากการที่เราทุกข์มากๆทุกข์มันคือความทุกข์
ทุกข์เหรอ พี่ถามแบบนี้ดีกว่าออส
อืม
อะไรมันคือความทุกข์ของแกในจุดเริ่มต้นที่
มันก็คือความทุกข์ทั่วไปที่มนุษย์มีนี่แหละ
อย่างเช่น
ความกังวลในใจความ
ไม่พอ
ก็คือทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ที
ไม่พูดกันตรงๆเพราะว่าทุกคนเคยประสบ
่ อ่า ทุกอย่างไม่
ทุกวันนี้พี่เองก็ยังประสบอยู่เหมือนกัน
แม้กระทั่งเราคือมนุษย์ใช่ไหมเรามีความอยากได้อยากมีอยากเป็น
อืม อืม
พอเราไม่ได้พอเราไม่มีพอเราไม่ได้เป็นเราเป็นทุกข์
อืมอืม
ไม่รู้แหละเหตุปัจจัยตรงนั้นมาจากตรงไหนบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะสิ่งที่ผมแชร์คือให้เปลี่ยนจากตัวเองก่อนนี่คือสิ่งที่ผมแบ่งปัน
อืม
เปลี่ยนจากวิธีการคิดเปลี่ยนจากการมาเข้าใจตัวเองก่อนนี่คือสิ่งที่ผมแบ่งปันมันคือกระบวนการคิดมันคือการเข้าใจตัวเองมันคือความสงบมันคือความเรียบง่ายจากอะไรก็ตามแต่เขาเรียกว่าไงอ่ะคุณไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนจากข้างนอกได้ก่อน
อืม อืม อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างอยากให้ชีวิตพัฒนาไปข้างหน้ามันก็ต้องเปลี่ยนจากวิธีการคิดเปลี่ยนจากมุมมองภายใน
อืม
ความหมายของผมในที่นี้คือเปลี่ยนออกมาจากจิตตัวเองก่อน
อืม
แล้วข้างนอกมันก็จะเปลี่ยนตามวันนี้ จิตใจคุณสงบจิตใจคุณดีคุณเข้าใจตัวเองคุณจะออกไปทำธุรกิจอะไรมันก็มีแต่ความ enjoy มีแต่ความ happy
อืมอืมอืมอันนี้เห็นด้วยอืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใครจะเชื่อล่ะใครจะรู้แล้วว่ามันต้องเปลี่ยนออกมาจากข้างในหลายคน พยายามมองเพื่อที่จะเปลี่ยนจากข้างนอกเฮ้ยเดี๋ยวถ้ากูรวยอ่ะกูจะมีความสุขมนุษย์อ่ะมองไม่เห็นความสุขภายในตัวเองนี่คือสิ่งที่ผมแบ่งปันแล้วก็อยากจะมาแบ่งปันในรายการใหม่
อืมอืม
ด้วยว่าเฮ้ยจริงๆแล้วจุดที่ควรให้ความสำคัญเป็นจุดแรกคือตัวเราเอง
อืม
ความคิดวิธีคิดเนี่ยมันเริ่มมาจากตัวเราเองก่อน
ให้พี่ยกตัวอย่างเช่นสมมติคนที่มีปัญหาแม้กระทั่ง case study ตัวพี่เองก็ได้
อืม
พี่เคยมีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องว่าพี่จะทำได้เหรอวะ พี่จะกล้าที่จะ
อ่า
อายุย้อนไปเมื่อ7 ปีแล้วกันนะ
อ่าอ่า
พี่จะกล้าที่จะเป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอะไรด้วยตัวเองได้ขนาดนี้มันจะเปลี่ยนได้จริงๆเหรอวะแต่ออสอยากจะแบบแนะนำวิธีการคิดในจุดเริ่มต้นยังไง
อืม เราจำเป็นที่จะต้องมีทางเดินเป็นของตัวเองอันนี้สำคัญ
อืม อืม
เราไม่สามารถที่จะเอาทางเดินของใครมาเดินได้แต่เราเสพทางเดินเสพแนวคิดเขาได้แต่จำเป็นที่จะต้องหาทางเดินของตัวเองให้เจออันนี้คือข้อแรกข้อที่สองเมื่อกี้ที่เราคุยกันคือให้เริ่มจากเล็กๆอันนี้ฟังดูแล้วมันเหมือนแบบ
อืม อืม
ก็พูดได้สิวะเริ่มจากเล็กๆเริ่มจากเล็กๆมันทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นจากเล็กๆน้อยๆ
สิ่งเล็กๆทั้งนั้นอืม
แม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองเปลี่ยนแปลงแนวคิดเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจากเล็กๆเพราะนั้นวันนี้ถ้าเราพยายามที่จะกูต้องสำเร็จเลยพรุ่งนี้เช้ากูต้องสำเร็จเลยคุณก็จะเป็นทุกข์
อืม
เพราะคุณจะไม่ได้มันเราต้องมองให้กว้างๆเวลาเรามองอะไรอย่ามองแคบๆกูทำไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องของดวงเนี่ย
เออเออได้ยิน
เข้ามาในเรื่องของดวงอีกแล้วเห็นปะ
เออ
มันเป็นเรื่องของดวงชีวิตฉัน ถ้าจะแก้กันจริงๆมันจะต้องแก้ตั้งแต่แนวความคิดที่ลึกที่สุดว่า มันคงเป็นเวรกรรมมันคงเป็นดวงถ้าในหัวในข้างในเรายังมี ชุดความคิดที่มันตัดสินเราไว้แบบนี้
อืม
มันก็จะเป็นแบบนั้นอะหรือพูดง่ายๆคือ คุณคิดแบบไหนคุณก็ได้แบบนั้นอะถ้าเราจะคุยกันง่ายๆอะ
Creative Hub ทำมาเท่าไหร่แล้วกี่เดือนแล้วโดยประมาณ
1 ปี
1 ปีโดยประมาณ
1ปี
feedback ของคนที่เขาได้มาดูได้มาเสพพี่เองก็แอบไปอ่านคอมเมนต์มาหลายอย่างเหมือนกัน มันเกิดอะไรขึ้นบ้างที่ออสเคยเล่าให้พี่ฟังเล่าให้ฟังบางเคสอย่างไรบ้าง
มันเกิด ถามว่าเปลี่ยนเยอะไหมก็ ครั้งหนึ่งไปเดินที่
อ่าอ่าอ่า
เซ็นทรัลตรงนี้แล้วก็เราไม่ได้คิดว่าเราจะเจอใครหรอกเราก็ไปเดินมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า อืม
เดินเข้ามาหาเราเราเห็นแต่ไกลแล้วทำไมผู้หญิงคนนี้เขาดูโบกไม้โบกมือใส่เรา
อืมอืมอืม
เขาก็เดินมา คุณอ๊อตเราก็ คุณอ๊อตพี่คือคนนี้นะที่เป็นเม้นช่องคุณอ๊อตแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืมอืม
ชีวิตพี่เปลี่ยนไปมากเลยนะ
อืมอืม
จากที่พี่ ตกงาน
อืม
จากที่ชีวิตมันเป็นแบบนี้พี่คิดพี่เป็นคนที่เฝ้าคิดลบกับตัวเอง
คิดลบกับตัวเองอืมอืม
คิดลบกับตัวเองแต่ก็ไม่ได้แบบถึงขั้นกรีดข้อมืออะไรอะนะความหมายคือบางครั้งบางทีเราออกจากวังวนไม่ได้
เออ
แต่สิ่งที่เขาฟังจากผมอะเขาออกจากวังวนได้นี่คือ
เออ
key message สำคัญ
อืม
เมื่อคุณออกจากวังวนตรงนั้นได้ชีวิตของคุณมันก็จะเป็นอิสระ
อืม
คุณจะไปคิดไปลงมือทำอะไรมันก็ enjoy แต่ขอให้คุณเข้าใจตัวเองเพราะฉะนั้นเมื่อเขาสุขออกมาจากข้างในเมื่อเขาปีติออกมาจากข้างในเมื่อเขาสงบออกมาจากข้างในทุกสิ่งทุกอย่างโลกภายนอกมันก็ดูราบรื่นไปหมดเพราะว่า นี่เรา control ออกมาจากข้างในเรา
อืม
รีโมทออกมาจากข้างในตัวเราชีวิตก็ดีขึ้นในตามระดับ layer ตาม stage ที่เขาควรจะเป็น
นั่นแหละคือพอพี่ฟังเรื่องที่แก เล่าให้ฟังเรื่องนี้ด้วยแล้วก็จริงๆแล้วก็มีโอกาสไปดูด้วยตัวเองด้วยเพราะว่าตัวเองก็อย่างที่บอกอะในทุกๆ stage ของชีวิตอะมันมีปัญหามันมีอะไรยิ่ง
แน่นอนสิ่งที่ผมแบ่งปันให้มันคือการเข้าใจตัวเองอ่ะ
อืม
มันคือการ ผลิตความสุขให้กับตัวเองได้เลยโดยที่คุณมีธุรกิจคุณก็ไปทำธุรกิจสิคุณมีเป้าหมายทางโลกคุณก็ไปทำที่สิ่งที่ผมแบ่งปันให้มันคือการ
อืม
รีไซเคิลพลังงานที่ใหม่สะอาดและออกไปใช้ชีวิตในทุกๆวันน่ะ
พี่ถามแบบนี้แล้วอุปสรรคที่มันยากที่สุดในการเริ่มต้นที่จะคิดแบบนี้ล่ะ มันคืออะไร
อุปสรรคในการเริ่มต้นในสายงานในช่องใน
ในการที่จะคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองจากการที่มีภาวะความทุกข์
อืม
คือการที่จะต้องอย่างเช่นสมมุตินะที่การที่จะต้องยอมรับ
อืม อืม
เชื่อ
อืม
ฟังอย่างตั้งใจ
อืม
หรืออะไรก็ตามแต่อะไรพวกเนี้ยอุปสรรคในการเริ่มต้นที่จะเปิดใจยอมรับฟังเรื่องพวกนี้เพื่อจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อะ ในมุมของแกว่าอะไรที่มันยากที่สุดสำหรับคนที่สมมตินะคนอื่นที่เขาก็มีความทุกข์แหละแต่มาฟังดูแล้วกูรู้สึกว่ามันยากจังเลยฉันไม่รู้ทำไงกูไม่เชื่อหรอกหรืออะไรอย่างเงี้ยอะไรมันคือจุดที่ยากที่สุดในการเปลี่ยนแปลง
อืม เราจำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่เปิดใจ
เออโอเคชัดเจนงั้นอะเรื่องนี้เลย
เราจำเป็นที่จะต้องเป็นคนที่เปิดใจในการใช้ชีวิต
อืม
เมื่อไหร่ที่เราเป็นคนที่ไม่เปิดใจในการใช้ชีวิตอัตตาตัวตนมันก็จะทำงานมันก็จะทำให้เป็นตัวกูนี่แหละก็กูเก่งกูขึ้นมาในระดับนี้
อืม อืม
ความเป็นอีโก้
อืม
หรืออะไรก็ตามแต่คุณไม่ได้มีอีโก้กับคนอื่นแต่คุณก็มีอีโก้กับตัวเอง
อืม
เพราะนั้นเมฆหมอกจะละลายหายไปและเห็นท้องฟ้าได้อย่างชัดเจนเนี่ยคุณจำเป็นที่จะต้องลดอัตราลดอีโก้เปิดใจ
อืม อืม อืม
ในการใช้ชีวิตเปิดใจในการรับฟังผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมแบ่งปันให้มันคือสิ่งที่ดีที่สุดหรือว่าคุณจะต้องมาเชื่อในสิ่งที่ผมพูดผมไม่ได้บอกอะไรแบบนั้นผมแค่แบ่งปันสิ่งนั้นออกไปแล้วถ้าคุณเห็นได้ถึงความสำคัญ
อืม
หัวใจของคุณสัมผัสได้คุณก็เอาสิ่งนั้นไปใช้
อืม
อะไรแบบนี้ถามว่าสิ่งที่ผมนำมาเล่าหรือว่าสิ่งที่ผมแบ่งปันอ่ะมันก็ไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดขึ้นมา
อืม
มันก็เป็นหลักสูตรจากที่ในเรื่องของสติในเรื่องของการค้นพบมันก็เป็นแนวทางที่ไม่ว่าจะมาจากพระพุทธเจ้าก็ตามหรือมาจาก
อืม
แก่นของทุกๆศาสนา เราแค่ปฏิบัติ ตาม
อืม
จากสิ่งที่ผู้ที่ทรงปัญญา
ท่านได้สอน อืมอืม
ได้คิดค้นขึ้นมาหรือได้ค้นพบขึ้นมา
อืม
มันอยู่ที่ตัวเราอ่ะ
อืมอืม
การฝึกที่จะเข้าใจตัวเองฝึกที่จะมีสติฝึกที่จะบอกสิ่งดีๆให้กับตัวเองมันเป็นเรื่องง่ายมากนะ มันเป็นเรื่องง่ายมากคุณสามารถรู้สึกดีกับตัวเองได้เลยแต่คนส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยให้ความสำคัญกับตรงนี้เขายังไม่รู้ว่าจริงๆแค่เขาเปลี่ยนแค่นิดเดียวชีวิตของเขาก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลย
อืม พี่ถามแบบนี้อีกดีกว่า อะไรมันเป็นความเชื่อผิดๆที่คนส่วนใหญ่เขาอาจจะไม่กล้าที่จะลุกออกมาเริ่มต้น
ความหมายของคำว่าเชื่อเนี่ยมันค่อนข้างกว้างมากๆนะ
อืม
เชื่อในการดำรงชีวิตแบบนี้เชื่อในแบบนี้เชื่อในแบบนี้มนุษย์เนี่ยทุกคนมีความเชื่อ ทุกคนมีความเชื่อไม่ว่าจะด้วย เหตุผล
อืม
อะไรก็ตามถ้าจะบอกว่าเมื่อกี้ครูถามว่า
อะไรมันคือความเชื่อผิดๆกันอืม
อะไรคือความ ของการที่จะเริ่มต้นลุกขึ้นมาทำสิ่งนี้ใช่ปะ
อืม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 
เราชอบตัดสินตัวเอง
อ่าเออ
เราชอบตัดสินตัวเองมันคือตรรกะในตัวเรานี่แหละ
เออ อืม
การจะเดินไปข้างหน้าอยู่กับที่ถอยหลังหรืออะไรก็แล้วแต่มันคือตรรกะของเรานี่แหละอีกอย่างหนึ่งที่อยากฝากไว้มากๆเลยคืออย่าปล่อยให้จิตของตัวเองหวาดกลัว อย่าใช้ชีวิตด้วยความหวาดระแวงเพราะว่าสภาวะเหล่านี้มันเป็นบ่อนทำลาย
อืม อ๋อ
เข้าใจปะครู
เออ
เมื่อเราจิตตกคำว่ากลัวกลัวในที่นี้หวาดระแวงกังวลในที่นี้เราต้องเข้าใจว่าบางครั้งมันเป็นความกลัวเป็นความหวาดระแวงที่จิตมันสร้างขึ้นมาเอง
อืม
มึงไปวางแผนไว้เดี๋ยวชีวิตกูจะต้องเป็นแบบนี้แน่เลยไปเห็นมันไม่มีสติ
อืม อืม
เมื่อกี้ครูถามว่าอะไรคือความเชื่อผิดๆที่แบบ
อืมอืมอืม
การลุกขึ้นมาเนี่ย ชุดความคิดพวกนี้เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาเมื่อกี้ที่เราคุย เริ่มจากเล็กๆเมื่อคุณเห็นก้าวที่หนึ่งคุณก็จะเห็นก้าวที่สองอันนี้คือคนที่ลงมือทำแล้วเท่านั้นถึงจะเข้าใจ
อืม อืม
ในสิ่งนี้อยากก้าวไปข้างหน้าเปลี่ยนจากความคิดตัวเองก่อนฝึกที่จะไม่ให้ตัวเองเป็นคนที่คิดลบ คำว่าคิดลบในที่นี้คือไม่คิดที่จะทำร้ายตัวเอง
อืม
ไม่สร้างสสารอะไรบางอย่างขึ้นมาเพื่อทำให้ตัวเองหดหู่ใจเพื่อทำให้ตัวเองด้อยค่าตัวเองมันหลายอย่างมากเลยบางคน
อืม
เขาก็ลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าชีวิตเขา ไม่มีอะไรต้องเสีย
เอออันนี้ดีใช่
มันก็เราไม่สามารถบอกได้ว่าอะไรคือความเชื่อผิดๆที่เขาจะลุกขึ้นมาทำหรืออะไรเป็นความเชื่อที่ถูกต้องที่สุดเราไม่สามารถบอกได้มนุษย์ทุกคนมีเส้นทางทางเดินที่แตกต่างกันออกไปบางคนลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างเพราะว่าหลงไหล
passion อืม
passion แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ตอบไม่ได้อีกว่าเราก็ต้องไปขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าวันนี้คุณคิดอะไรคุณเห็นอะไรสำคัญที่สุดตื่นนอนทุกๆเช้าควรให้ตัวเองสำเร็จเป้าหมายในใจก่อน
อืม
คือความสุข
อืม
ถามตัวเองก่อนว่าวันนี้ฉันประสบความสำเร็จหรือยังแค่ผลิตความสุขให้ตัวเองแค่เสี้ยววิที่ลืมตาขึ้นมา
อืม
เท่านั้นก็เพียงพอแล้ว
อืม แล้ววิธีการมองหาโอกาสในตัวเองที่ใช้ให้ได้ผลไวที่สุดอ่ะมันคือมุมมองแบบไหนอืม
เรามีเป้าที่จะไปไหมล่ะ
อืม
เราตั้งคำถามว่าเรา มองหาโอกาสแสดงว่าถ้าเรามองหาโอกาสแสดงว่าเรามีเป้าที่จะไปแล้ว
อืม
เพราะนั้นถ้าถามว่าวิธีการมองหาโอกาสมองไงผมมองว่าเราควร backpack ใช่ไหมภาษาอังกฤษ backpack เตรียมอุปกรณ์เตรียมสิ่งของที่จำเป็นใส่กระเป๋าไว้
อืม อืม
โอกาสเนี่ยจะมาหาเราเสมอไม่ว่าจะทางใดก็ทางหนึ่งตราบใดที่คุณมีเป้าที่จะไปมันจะมีโอกาสมาหาคุณเสมอ
อืม อืม
เพราะนั้นคุณต้องเป็นคนที่เตรียมตัวก่อน
อืมเตรียมของไว้ก่อน
ดีเตรียมของไว้ก่อนดีที่สุด
อืมอืมอืม
เตรียมของจำเป็นที่จะต้องใช้คุณไม่มีความรู้เรื่องนี้ใช่ไหมมันต้องเกิดจากความหลงไหลมันจะต้องเกิดจากสิ่งก่อนหน้านั้นอีก
อืมไม่เก่งไม่เป็นไรฝึกได้
มันไม่มีใครเก่ง
เจอทางระหว่างทางใช่ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่แรก
มันไม่มีใครเก่งมันไม่มีใครเก่งเพราะนั้นทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับว่าผมก็ไม่ได้อยากจะพูดว่าคุณหลงไหลในสิ่งนั้นไหมหรอกแต่ว่าชีวิตเนี่ยถ้ามันไม่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็จะต้องไปทำอย่างใดอย่างหนึ่งคุณไม่ทำงานอาชีพนี้คุณก็จะต้องไปทำงาน
อืม อืม จริงๆเออ
คุณต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
เอออืม
คุณจำเป็นที่จะต้องดำรงต้องกินต้องใช้อันนี้เป็นธรรมชาติ standard ของมนุษย์บ้างมากๆ
เคยเตรียมใจไว้สำหรับความล้มเหลวบ้างไหมในสิ่งที่ทำ
สิ่งผิดพลาดปัญหามันจะเกิดขึ้นอยู่แล้วในระหว่างทางล้มเหลวอะไรคือล้มเหลวเอางี้ดีกว่าแล้วถ้าเราคุยกันอะ
อืม
ผมไม่ค่อย ไม่เขาเรียกว่าไงไม่ค่อยสันทัดกับคำว่าล้มเหลวสักเท่าไหร่
อืมอืม
ผมมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้อง ให้เราแก้ไขกับมันไป
อืม
ไม่มีอะไรที่เสร็จสมบูรณ์แล้วไม่มีอะไรที่ perfect แล้วถ้าคุณเป็นคนที่เปิดใจยอมรับกับสิ่งพวกนี้ได้มันก็คุณก็จะเดินหน้าต่อด้วยความ enjoy คุณทำธุรกิจมันก็จะต้องมีในเรื่องปัญหาของคนปัญหาในเรื่องของตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้แตกต่างปลีกย่อยกันออกไปแต่ละคนก็จะเจอไม่เหมือนกันแต่คุณเป็นคนที่ เปิดใจอ่ะเปิดใจในการใช้ชีวิตเปิดใจในการทำสิ่งต่างๆที่คุณอยากทำอ่ะเมื่อกี้ครูพูดว่าเฮ้ยเรา
อืม
จะกลัวการล้มเหลวเราจะนู่นจะนี่จะนั่นไหม อย่าไปคิดอะไรเกี่ยวกับความล้มเหลวความล้มเหลวมีอยู่อย่างเดียวคือคุณหยุดทำ
หยุดทำ
ยอมแพ้กับมันนั่นแหละคือความล้มเหลวคำว่าปัญหามันมีหมดทุกชั้นทุก layer คุณจะอยู่ชั้นไหนมันก็มีเพราะฉะนั้นผมมองว่าเปิดใจดีกว่า
อืม อืม
คำว่าเปิดใจเนี่ยเบาที่สุดแล้ว
หยุด อีกคำถามหนึ่งน่าจะเป็นคำถามที่พี่รู้สึกว่าอะไรคือความภูมิใจที่ตั้งแต่ทำเรื่องนี้หรือแม้กระทั่งดำเนินชีวิตมาถึงจุดที่ได้แบ่งปันคนอะพูดง่ายๆเลยอะไรคือความภูมิใจที่สุด
ถามว่าความภูมิใจที่สุดใช่ไหม
อืม
ขอตอบแบบนี้แล้วกันว่าเราสุขใจที่เราได้ให้ดีกว่า
อ่าฮะ
ทุกครั้งที่ เรารู้เราเข้าใจผมถึงบอกว่าเวลาที่เราเข้าใจตัวเองเนี่ยเราจะเข้าใจคนอื่นโดยอัตโนมัติ
อืม
ทุกครั้งที่เรา ได้แบ่งปันหรือได้ แบ่งปันวิธีการในการคิดหรืออะไรก็ตามแต่แบบนี้แล้วมันปลดล็อกให้กับผู้คนได้นั่นแหละคือความสุขใจถ้ามันจะเรียกเป็นความภูมิใจนั้นไหม ผมไม่รู้แต่ว่าเอาเป็นว่าขอตอบ เป็นว่าสุขใจที่ได้ทำก็แล้วกัน
อืม
สุขใจที่ได้แบ่งปันสุขใจที่ได้ช่วยก็แล้วกันสุขใจที่ได้ช่วย
อืม รู้สึกได้เจอแนวทางของตัวเอง ขึ้นในการที่ หรือตอนนี้แค่เพิ่งเริ่มรู้สึกว่าการได้ทำอะไรบางอย่างแล้วก็มันก็เขาเรียกอะไรมันเห็นผลลัพธ์ชัดเจน success แล้วก็เป็นเขาเรียกเป็นความเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจหนึ่งในเป้าหมายหนึ่งซึ่งก็จะพยายามที่จะทำให้มันเติบโตขึ้นไปอีกถูกปะ
อ๋อมันแน่นอนอยู่แล้วเวลาที่เราต้องคุยกันอย่างนี้ว่าอันนี้เราย้อนกลับมาในเรื่องของการผลิตช่องใช่ไหมขอฝากทุกคนที่ได้ฟังคลิปนี้แล้วก็มีมุมมองว่าอยากที่จะ
อืม อืมอืม อืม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 
ทำหรือว่าอยากที่จะผลิตช่องเป็นของตัวเองอยากมีรายได้
อืม
เข้ามาที่มันเป็นของตัวเองหรือว่าอะไรประมาณนี้
อืม เออเออ
เวลาเรามองช่องเนี่ย
อืม
ช่อง RAKHANG ช่อง Creative Hub เนี่ยมุมมองที่เราควรมีกับช่องนะเราควรมีมุมมองว่านี่คือธุรกิจ
อืม
เมื่อไหร่ที่เรามองว่าสิ่งนี้คือธุรกิจคำว่าธุรกิจคือเราจะเกิดการวิเคราะห์เราจะเกิดการทำให้มันเติบโตนี่คือความหมายของคำว่าธุรกิจ
อืม อืม
เมื่อเจอปัญหาเราจะแก้มันนี่คือความหมายของคำว่าธุรกิจเพราะนั้นคุณจำเป็นที่จะต้อง
อืม
มีมุมมองแบบนี้ไม่ใช่ว่ากูทำเดี๋ยวกูต้องเจอปัญหาโอ้ไม่อยากเจอปัญหาเลยอะอยากทำแบบไม่ต้องมีปัญหาเข้ามาได้ไหมคุณ
อืม
จะอยู่แบบนั้นต่อไปเรื่อยๆ
อืม
มันไม่มีอะไรที่มันทำลงไปแล้วแล้วไม่เจอปัญหาที่จะต้องแก้ไขย้อนกลับมาเรื่องเปิดใจก็ควรเป็นคนที่เปิดใจในการทำสิ่งต่างๆพวกนี้ทำไมต้องมองในมุมมองของช่องว่ามันเป็นธุรกิจคุณจะได้เกิดการวิวัฒนาการจะได้เกิดการทำให้มันเติบโตอ่ะก็ขอให้สิ่งที่คุณกำลัง จะทำลงมือทำอ่ะ
อืม
เกิดมาจากความหลงไหล
อืม
ไม่รู้แหละผมว่าคุณมีสิ่งที่อยู่ในใจของคุณและคุณอยากทำมัน
อืม
เอาสิ่งสุดท้ายที่อยู่ในใจของคุณนั่นแหละเอาออกมาทำก็คงจะแนะนำในเรื่องของการเปิดช่องผลิตคอนเทนต์ฝึกตัวเองที่จะออกมาเป็นบุคคลหน้ากล้อง
อืม หน้ากล้องอืม
ยุคนี้ก็ไม่รู้ว่าจะแบ่งปันอะไรนึกภาพว่าเราเติบโตมาจากเส้นทางนี้เราเติบโตมาจากการเป็นคนตัดต่อเราเติบโตมาจากเส้นทางนี้เราเห็นเส้นทางนี้เราก็คงจะแบ่งปันได้ในเส้นทางนี้อะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้น
อ่า
ไอ้สิ่งที่กำลังจะทำเนี่ยอย่าไปกลัวมัน
อืม
อย่าไปกลัวว่ามันจะทำไม่ได้ให้ลองลงมือทำก่อนแล้วก็มีหัวใจของความเป็นมุมมองของความเป็นนักธุรกิจอะความหมายมันอาจจะดูแคบไปหลายคนฟังก็ฉันไม่ใช่นักธุรกิจนี่เอาเป็นว่าช่องที่คุณกำลังจะทำอะ ให้มีมุมมองแบบนี้ว่าเอ้ยพัฒนาแก้ไขปรับปรุงเรียนรู้
อืมอืม
อะไรประมาณพวกนี้ขอให้มีสิ่งนี้ติดตัวไว้
อืม
รักษาสุขภาพจิตของตัวเองให้ดีด้วย
อืม
ในระหว่างวันเพื่อที่จะได้ทำเป้าหมายทางโลกได้อย่าง สนุกกันละกันใช้คำว่าสนุกกันละกัน
อืม มันสำคัญมากเนาะในเรื่องของการ
มันสำคัญมันสำคัญ
ในการ ทรง เขาเรียกอะไรทรงภาวะข้างในของตัวเราเองหรือว่ารักษาสุขภาพจิต
ใช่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  คุณต้องคิดคอนเทนต์ออกมาจากข้างในแล้วถ้าคุณเป็นคนที่อมทุกข์โอ้ยเหี่ยวเฉา
แม่งไม่ออกอะ คนดูแม่งก็รู้สึกด้วยนะเอาจริง
มนุษย์สัมผัสกันด้วยหัวใจอะ
อืมจริง
เราทำคอนเทนต์ให้มนุษย์ดูนะ
คือจริงๆอย่างที่บอกว่า สิ่งที่พี่อยากทำอันเนี้ยมัน ที่ผ่านมาในการทำ RAKHANG ของพี่อ่ะมันส่งผลต่อคนรอบข้างแล้วก็ตัวเองแล้วก็คนในครอบครัวแล้วก็อีกหลายๆคนไปแล้วแค่วันนี้อยากที่จะทำอะไร
อืม
เพิ่มที่มันส่งผลต่อคนอื่น
อืม
บ้างได้จริงๆใช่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 ไม่ใช่ว่าตัวเองแบบเหลือเฟือหรือร่ำรวยหรืออะไรไม่พี่คือในรายการในช่องของพี่แบบเนี้ยมันไม่ได้บอกวิธีการ
เราอยากแบ่งปัน ในสิ่งที่เราอยู่อืม เออเออเออมัน
ในการร่ำรวยแต่พี่แค่อยากจะแบ่งปันวิธีการคิดที่ถูกต้องและที่ดี
อืมอืมอืม
แล้วก็มันจำเป็นเหลือเกินในทุกๆการเริ่มต้นอ่ะมันต้องเคลียร์ภายใน
ถูกต้อง
มันต้องเคลียร์ความเข้าใจมันต้องปรับ
ถูกต้องถูกต้อง
ความคิด mindset ตัวเอง
ถูกต้องถูกต้อง
ก่อน EP แรกมันจะเป็นเลยต้องเป็นแกจริงๆนะเพราะว่าอันนี้ขอพูดอีกนิดนึงก็คือพี่เองก็มีความทุกข์เหมือนกันมีความทุกข์ใน
เป็นเรื่องปกติ
รูปแบบของมีความกังวลมีความกลัวหนึ่ง
เป็นเรื่องปกติ
พี่จะเลี้ยงลูกได้ดีเปล่าวะ
อืม
ลูกมาตอนที่พี่เองก็ยังไม่ได้แบบ
เออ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 
อะไรอย่างเงี้ยคือ
อืม
พี่แบบเป็นคนเป็นคือไม่ได้วางแผนไว้พูดตรงแต่
อืม มันมีความกังวล
มันมีความกังวลมาก
ว่า ว่าแล้วมันก็คิดไปด้วยว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นในชีวิตกูไหมแล้วความเสี่ยงตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนนู่นนี่นั่นบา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 แล้วก็กลายเป็นคนวิตกกังวลจิตวิตกไปเลย
ๆถูก ใช่ ใช่ถึงขั้นไม่ทำอะไรเลยนะเว้ยแล้วลูกดิ่งกว่าเดิมมาก
สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครูมันคืออะไรชีวิตที่เหี่ยวเฉาปะ
โคตรโคตร
ปัญหาของทุกคนมันก็จะมีปัญหาที่ เป็นเฉพาะทางของคนคนนั้นแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์คือย้อนกลับมาคำเดิมเปิดใจยอมรับในการมีชีวิตอยู่เปิดใจยอมรับในความกังวลตรงนั้นซะ
อืม อืมอืม
เราไม่สามารถที่จะไปกดขี่สภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองได้
ขอบคุณมัน
ขอบคุณมัน
เฝ้าดูมัน
เฝ้าดูมันให้มันเป็นเพื่อนเรา
อ่า
เมื่อเกิดความกังวลเทคนิคเล็กๆน้อยๆของผมนะเพื่อนกูเดินทางมาถึง
อืม ไม่พี่เอาจากแกพี่ก็เอามาจากแก
นั่นแหละ
ใช่
เพื่อนกูเดินทางมาถึงแล้วเว้ยอย่างน้อยให้รู้ไว้ว่ากูยังมีชีวิตอยู่
อืม
ความกังวลความนู่นความนี้เกิดขึ้นแต่อย่าไปจมปักอยู่กับความกังวล
ใช่
ครั้งหนึ่ง
สุดท้ายแล้วพี่ก็มาตั้งคำถามกับตัวเองว่าแล้ววิธีแก้คืออะไรวะ
อืม
แล้วพี่ก็ค้นพบว่าคืออะไรรู้ป่ะคือการที่ลงมือทำอะไรบางอย่างแบบไม่หยุดนี่แหละซึ่งมันก็เลยเกิดเป็นอันนี้ขึ้นมารายการนี้ขึ้นมาด้วยก็อันนี้ต้องพูดจากใจก็ต้องขอบคุณแกด้วยคือบางทีมันเราไม่คิดหรอกว่าไอ้สิ่งที่เราเจอใครไม่จะเป็นคนแก้ปัญหาได้เช่นวันนี้เรามีปัญหาเรื่องความทุกข์ในใจส่วนใหญ่เราเข้าหาวัดหาพระซึ่งจริงๆดีไหมดีหลักคำสั่งสอนหลักคำสอนของพระหรือของอะไรเงี้ยหลักธรรมะอะไรเงี้ยดีหมดเลยหลักคำสอนของศาสนาต่างๆก็ดีหมดเลย
อืมอืม อืม อืมอืม อืม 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 อืม
แต่ คำว่าภาษาในยุคนั้นอ่ะ
อ่าเออเออ
กับภาษาในยุคที่เราสามารถคุยกับใครบางคนแล้วเข้าใจเราได้อ่ะมันไม่มีคือมันไม่ใช่ไม่มีมันมีแต่
อืม อืม
มันไม่ใช่ว่าจะใครก็ได้ที่เจอแล้ววันนี้ยิ่งมาเวลาทุกครั้งที่พี่โทรหาแกแกจะเป็นคนนั้น
อืม อืมอืม
แล้วเราคุยกันนานจริงปะเป็นชั่วโมงเป็นชั่วโมง2
ชั่วโมงชั่วโมง
ชั่วโมง
นี่แหละ
แล้วมันได้แก่นสารที่ดีแล้วก็ยิ่งมาเห็นในสิ่งที่แกทำใน Creative Hub ด้วยมันคือเรื่องที่มันว่ะทุกคนต้องได้ดูเรื่องนี้กันเยอะๆ
เมื่อ เปิดใจให้กว้างๆและยอมรับกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจากโลกภายในของตัวเองซะวันนี้มีความกังวลวันนี้มีความทุกข์มีความเคลียร์มันเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนยอมรับก่อนยอมรับว่าสิ่งที่ฉันกังวลสิ่งที่ฉันกลัวเนี่ยยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นเมื่อคุณยอมรับความจริงที่เกิดขึ้นได้คุณก็จะเบาคุณก็จะเติบโต
แกคือหมอที่รักษาโรคซึมเศร้าในใจพี่นะแกรู้ปะ
มีหลายคนนะมีหลายคนที่แบบว่าหนูออกจากซึมเศร้า
เล่าหน่อยเล่าหน่อยอ่า
เขาป่วยเป็น เขาเรียกอะไรโรคแพนิคป่ะหรืออะไรสักอย่างนึงแล้วเขาฟังคลิปเรา
ให้เด็กกังวล
ซึมเศร้าอะไรพวกนี้แหละแล้วเขาฟังคลิปเราแล้วเราช่วยชีวิตเขาเขาพูดว่า
เออ
คุณช่วยชีวิตฉันไว้นะคุณรู้ตัวไหมหรืออะไรในลักษณะทำนองเนี้ยคำว่าช่วยชีวิตเรารู้สึกแบบมันสุขล้น
เออ มันสุขใจ
มันสุขล้นออกมาจากข้างในแล้วเรารู้สึกว่าย้อนกลับมาคำตอบเดิมว่าก็ยังจะคงแบ่งปันสิ่งนี้ไปเรื่อยๆเป็นภารกิจของเราเป็นสิ่งที่อันนี้คุยกันแบบตรงๆนะเหมือนแบบจะหล่อๆนิดนึง
อืม อืม
อยากมีผลงานทิ้งไว้บนโลก
อืม
ผ่านแพลตฟอร์มนั้นแพลตฟอร์มนี้ก็ว่ากันไป
อืม
โลกนี้ยุคนี้มันเปิดกว้างแล้วคุณสามารถเป็นคนที่มีความคิดไปไกลระดับโลกได้แล้วสามารถลงมือทำบางสิ่งบางอย่างได้จากสิ่ง จากความเจริญที่โลกใบนี้มีอยู่
อืมจริงจริงจริง
ยุคนี้คุณก็เนี่ยคุณเห็นไหมนั่งถ่ายเป็นสมัยก่อนที่จะต้องไปติดต่อรายการจะต้อง
นาทีเท่าไหร่ไม่รู้
มีทีมไฟมีทีมนั่นมีไม่มีกูมาสองคนเนี่ยแล้วก็เอากล้องตั้งแล้วก็ถ่ายกันเนี่ยเห็นไห
เออ เออก็จริงก็ดี
มว่า มันอยู่ที่ตัวเรา
อืม
มีหลายช่องมากๆยกตัวอย่าง มีหลายช่องที่เขาเรียกว่าไงอะ success ประสบความสำเร็จมาได้จากไม่มีอะไรบ้านอยู่บนเขา มีอยู่ช่อง
อืม
อะไรชื่อช่องอะไรที่เขา ชอบทำอาหารป่า
อ๋อ
อยู่บนเขา
ไมเมสวนปะ
ก็ใช่ด้วยเหมือนกัน
เออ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 
ที่พูดมาจะใครก็ได้ก็ใช่เหมือนกันเห็นไหมว่ายุคนี้ ที่อยู่อาศัยไม่ใช่ขีดจำกัดของจินตนาการ
อืม
คุณมีโทรศัพท์อยู่ในมือคุณมีสิ่งเจ๋งๆอยู่ในตัวให้หัวใจมันนำทางคุณออกมา
อืม
วิธีที่ง่ายที่สุดให้หัวใจมันนำทางคุณออกมาเอางี้ ทำเป้าหมายในใจของวันแรกให้ได้ก่อน
อืมอืม
ตื่นมาเนี่ยเสี้ยววิ ถามตัวเองก่อนว่าวันนี้ฉันประสบความสำเร็จหรือยัง เอาความรู้สึกดีเอาความสุขเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตที่พูดอย่างนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเมื่อตื่นมาประสบความสำเร็จแล้ววันทั้งวันมันก็ประสบความสำเร็จก็เป้าหมายสูงสุดมึงทำได้แล้วที่เหลือมันก็เป็นความสนุกของมึงแต่ใครล่ะจะมองเห็นใครล่ะ จะเข้าใจมัน
อืม มันช่วยได้จริงๆมัน how to จริงๆอันนี้ผมไม่ได้ว่าวันนี้มาทำรายการแล้ว
เออ
มาอวยน้องอยู่ด้วยกัน
เออเออ
มันไม่ใช่แบบนั้นผมไม่ คืออย่างที่ผมบอกอะผมไม่เคย ได้รับอะไร ในช่วงที่เจอปัญหากับหัวใจตัวเองในวัยในยุคนี้ในเลนส์ของชีวิตแบบนี้เหมือนกันจน
อืม อืม
ไอ้ออสก็เป็นคนแก้ให้ผมพูดตรงๆเลยเป็นคนเหมือนแก้ครับว่าแก้ไม่ได้หมายถึงมันไม่ใช่แก้เรื่องงานอะมันคือการแก้เรื่องภายในหัวใจตัวเองที่ตัวเองไม่เข้าใจอะไรประมาณนั้นคือสุดท้ายแล้วผมว่าทุกๆคนอ่ะอยู่ในเลนส์ของชีวิตแบบไหนก็จะเจอปัญหาในรูปแบบของการดำรงชีวิต
อืม เออ เออ ใช่ ใช่
ในเลนส์นั้น
ใช่
อายุมากขึ้นก็จะต้องเจอความหมายของลูกเต้ามั่งไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นมั่งความไม่เข้าใจตัวเองมั่งอะไรมั่งทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันต้องภายในตัวเองสำคัญที่สุดมันต้องกลับมาแก้แล้วต้องแก้ตลอดด้วยซ้ำ
ทุกคน อืม อืม อืมเหมือนมีบางคนมาคอมเมนต์ว่าเออ
อืม
พี่รู้สึกเป็นทุกข์จังเลยที่ลูกเป็นแบบนี้ลูกเป็นแบบนี้พี่เป็นทุกข์พี่ไม่รู้ว่าพี่จะต้องทำยังไงเข้าใจเขาแล้วก็บอกว่าบางสิ่งบางอย่างเรา control ไม่ได้เราควบคุมไม่ได้ยอมรับข้อนี้ก่อน
อืม
คุณรู้ไหมว่ามันต้องยอมรับข้อนี้
อืม
มันก็เหมือนกับคุณที่คุณเติบโตมาแล้วคุณก็พยายามที่จะดื้อรั้นกับความเป็นพ่อเป็นแม่ของคุณมันก็คือเส้นทางเดียวกันเขาเองก็จะต้องมีเส้นทางในการเติบโตมีแนวคิดมีความดื้อรั้นบางอย่างที่มันเกี่ยวกับตัวเขาเฮ้ยเราจำเป็นที่จะต้องเราไม่ใช่พ่อแม่บางคนอ่ะพยายามที่จะไปเป็นเจ้าของชีวิต
เออ เออถูก
สิ่งเนี้ยผมไม่มีลูกนะ
อืม
แต่ว่าเราไม่ควรที่จะไปเป็นเจ้าเข้าเจ้าคุณยังไม่ชอบเลยเวลามีใครมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของชีวิตคุณน่ะ
จริง
ก็อย่าทำ
อืม
เมื่อคุณเข้าใจในความเป็นธรรมะธรรมชาติเมื่อคุณเข้าใจ ยอมรับเปิดกว้างเนี่ยเข้าใจความหมายของคำว่ายอมรับเปิดใจให้กว้างเมื่อควบคุมไม่ได้ก็ไม่ต้องควบคุมแค่เฝ้าดูอย่างเดียวพอ
พี่กับแพรคุยกันแล้วว่าจะไม่เลี้ยงลูกด้วยความคาดหวังแต่จะเลี้ยงด้วยความรัก
อืม อืม
ไม่ต้องมาตอบแทน
อืม
ถ้าเขามีจิตใต้สำนึกที่ดีเดี๋ยวเขาตอบแทนเองแต่จะไม่ไปขอเขาไม่ไปพยายามทำให้เขาเป็นทุกข์หนักใจเพราะเขาเกิดขึ้นจากความรักของพี่
อืม อืม
เขาอาจจะเกิดขึ้นด้วยความที่พี่ไม่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเพราะว่าเขามาพี่เพิ่งรู้ตอน5 เดือนอันนี้พูดตรง
อืม อืม
แต่ระหว่างที่ใช้ชีวิตอยู่กับเขาในวัยตั้งแต่ทารกจนวันนี้เขา2 ขวบกว่าแล้วที่มีความสุขมากแล้วพี่ก็จะสัญญากับตัวเองว่าจะเลี้ยงเขาด้วยความรัก
อืม อืม
วันหนึ่งที่เขาเติบโตจนสามารถดูแลตัวเองได้พี่ก็จะกลับมาเป็นพ่อแม่
อืม
เป็นสามีภรรยาเป็นผัวเมียที่สนุกกันลูกก็จะใช้ชีวิตของเขาซึ่งพี่จะไม่ไปคาดหวังว่า
อืม อืม อืม
จะต้องยังไงขอให้เขามีความสุขแล้วก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นก็พอแล้วพี่ว่าวันนี้มันสมบูรณ์มากแล้วมันอิ่มมากเลยอะแล้วก็พี่เชื่อว่าคนดูก็น่าจะอิ่มถ้าเขาดูยาวๆแล้วก็อะไรที่มันดีต่อ
อืม เปิดใจรับฟัง
เปิดใจรับฟัง
เปิดใจรับฟังก็แล้วกันอะไรแบบนี้อืม
ก็ขอให้ถ้าอยากให้มี EP อีกก็หรือว่ามีปัญหาหรืออะไรยังไงหรือว่า
เออเออ
ติดอะไรในใจอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาบอกก็ได้คอมเมนต์ไว้ก็ได้เพราะว่าเราจะเอาพวกชุดคอมเมนต์นั้นมาขยายแล้วก็มาทำรายการนั่งพูดคุยแบบนี้เพราะว่าผมคิดว่าสำหรับผมนะผมคิดว่าอ๊อดน่าจะมีคำตอบจากสิ่งที่ตัวเองได้ศึกษาแล้วก็เข้าใจมันจริงๆมาบอกทุกคน
เออเอออืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม อืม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 
แล้วก็ผมว่ามันเป็นเรื่องที่ดีอันนี้อยากให้เปิดใจยอมรับจริงๆจริงๆนะก็สำหรับ
อืมอืมอืม
EP นี้ก็ไว้วันนี้ขอบคุณนะครับคุณอ๊อดขอบคุณครับ
อ่า อ๋อไม่เป็นไรครับคุณโปรกันชิวๆ
เดี๋ยววันนี้เราไปกินอะไรไปดื่มกันต่อใช่ไหม
<laughs> ไปดื่มไปดิ้ง
ไปดื่มไปดื่มกันต่อโอเคครับประมาณนี้โอเคสวัสดีครับ
โอเค โอเค